ผมแกล้งรับ ทำไม่รู้ เพื่อหวังจะดู ใจเมีย ไอ้คุณพี่ชัย ใจเสีย เพิ่งรู้ว่าเมียไม่ชั่ว แต่วันนี้เธอไม่ค่า อาจมี วันหน้าสักวัน แม้นว่าผมรู้ไม่ทัน คงต้องมีวัน ฆ่าผัว เรื่องเอาชีวิต เขาคงไม่เว้น เพราะเห็นเราเป็น ศัตรู ผมอยากจะถามคนดู ที่นั่งกันอยู่ ทั่วทั่ว จะรักเป็นเมีย หรือเชียร์ให้ทิ้ง สำหรับ ผู้หญิงน่ากลัว เฟื่องฟ้า ทำไม ทำไมจะทำอย่างนี้ เมื่อได้มองหน้า เฟื่องฟ้าน้อง เธอกำลังท้อง เจ็ดเดือน เมื่อคืนวาน ยังปวดเตือน เมื่อแสงเดือน สลัว แม้นว่าเราอยู่ ด้วยกัน อีกไม่กี่วัน คงจะคลอด เสียดายไม่มีเคยกอด จะมาเป็นยอดเมียชั่ว เขาคงไม่รัก เราชั่วชีวิต วันไหน เธอคิดเชื่อพี่ แม้นว่าความรัก ไม่มี เธอคงเชื่อพี่ ฆ่าผัว ต้องตัดสินใจ แล้วคืนนี้ คืนอยู่ต้องมีอุบัติเหตุ ขอลา น้องกลับประเทศ ออกจากเขตนอกรั้ว เสียดายไม่เมียเคยอุ่น อยู่กับไอ้คุณพี่ชัย พี่ต้องมาพรากจากน้องไปไกล เพราะลิ้นหัวใจเธอรั่ว จะพาท้องเอาเลือดในอก เป็นมรดก ส่วนตัว ขอโทษทีนะเฟื่องฟ้าพี่ขอโทษ ลูกพ่อ ไปกับพ่อลูก
เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าน้องพี่ ไอ้คุณวิชัย ฆ่ามัน เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าน้องพี่ ตามไป ไอ้คุณวิชัย ถ้าแผ่นดินยังไม่กบหน้ากูซะก่อน มึงกับกู ต้องตายไปข้างหนึ่ง
ผมมีชื่อว่าสมชาย ด้วยเจ้านาย รับสั่ง มานั่ง เหงา เฝ้าวัง ต้อง มานั่ง คิดวัน ผมเป็นทหาร ชั้นดาวอยู่กับ พระเจ้า แผ่นดิน พอมีอยู่ มีกิน อยู่เป็นชิ้น เป็นอัน ชีวิตสมชายเป็นนายทหาร ได้ทำงาน เต็มร้อยถึงเป็นทหาร ชั้นผู้น้อย ก็เรียบร้อย เข้าคัน
เมื่อยามศึก รวม ลบ เมื่อยามสงบ อยู่หุดพัก แต่ ศึกที่แล้วเสียหลัก ถู คานหัก แหน มีพี่ชายชื่อคุณพิชัยถูกกล่าวร้ายว่าเป็นกบฏ ลานาไทยต้อง ลันทด ทุกคนต้องหมดเชื่อมัน ต้องเสียทั้งพง เสียทั้งเผ่าถูกเขากล่าวว่าไม่ดี ชื่อคุณพิชัย ใครใครก็ชี้ว่าเป็นพี่ ของฉัน เหมือนหยิกเล็บ ต้องเจ็บถึงเนื้อเพราะเราเป็นเชื้อ เดียวกัน พี่กลัวยังไงพี่ ลิเก รุ่นเล็กเด็กแนว ผมออกมาแล้วครับนาย เด็กวัยใสรุ่นแสบ มาเป็นต้นแบบให้เห็น ไม่เที่ยวแต่แก่พาน มาสวมวิญญาณลิเก มา เฮ แต่เล็ก ผมอยากเป็นเด็ก ดีเด่น มาเชียร์น้องนายแล้วให้รางวัล จะได้ขึ้นสวรรค์ ทั้งเป็น ขอน้อมมาน้อง สัมโมทนี ด้วยสุนทรียรส ขออวยพรสุนทรพจน์ เป็นกรสดสดนำสื่อ กับเจ้าภาพ เป็นปฐม กับแฟนชม ทุกท่าน ที่เสริมส่ง สงสาร จะลืมลูกหลานเชี่ยวหรือ มาพบคืนนี้ พี่ น้อง หนูจึงมาร้อง ขอบคุณ ขอเพียงน้ำใจ ไออุ่น ให้นึกถึงหลานชาติวาน ที่ได้อวยพรลำพัน ด้วยใจยึดมั่น นับถือ พอสิ้นคำวอนอ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล ปรบมือ หนูชื่อนัทธดล หนูเรียนโรงเรียนศิลศาสตร์ ไม่เคยขาด บกพร่อง สาวๆไม่รักไม่เป็นไร ขอให้แม่ไม้แอบมอง
บัญชาน้องพี่ ตอนนี้พี่สมชายอ่ะ อดเป็นห่วงพี่ขุนพิชัยไม่ได้ เพราะว่าพี่ขุนพิชัยอ่ะ ถูกองค์จอมกษัตริย์ศรีวิชัย กล่าวร้าย ว่าเป็นกบฏของแผ่นดินไปแล้วน้อง
ความจริงพี่ เจ้าศรีวิชัยได้สั่งเอาไว้ว่า ถ้าเจอพี่ขุนพิชัยที่ไหน ให้ตัดหัวได้ทันทีเลยพี่
ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ ว่าพี่ขุนพิชัยอ่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะน้อง
ฉันก็เป็นห่วงพี่ขุนพิชัยเหมือนกันพี่
ใช่
พี่ชัยพี่
พี่ขุนพิชา
ชัย ขุนพิชัย
ไงบ้าง
พี่มายังไงอะพี่
เดี๋ยวก่อนเลย ทำไมเล่า เจอหน้าพี่เนี่ย แทนที่จะดีอกดีใจที่พี่น่ะกลับมา แต่กลับร้องไห้ร้องห่มอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือว่าตอนนี้ในเมืองอ่ะ มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วนะพี่
มันเกิดอะไรขึ้น
องค์จอมกษัตริย์ศรีวิชัยอ่ะได้กล่าวร้ายว่าพี่ขุนวิชัยอ่ะ เป็นกบฏของแผ่นดินไปแล้วพี่
ความจริงพี่ เจ้าศรีวิชัยได้สั่งเอาไว้ว่า ถ้าเจอพี่ขุนพิชัยที่ไหนให้ตัดหัวได้ทันทีเลยพี่
วันนี้พี่ตั้งใจไปแล้ว ว่าจะไปขึ้นเฝ้าเพื่อกราบทูลว่าพี่ ไม่ได้เป็นกบฏอย่างที่ท่านคิด
อย่าไปเลยพี่ขุนพิชัย
ไปพี่ชาย
ถึงยังไงวันนี้ฉันสมชายก็ไม่ให้พี่ไป อย่าไปเลยนะพี่ขุนพิชัย
เมื่อความผิด ตกทอด
อย่าไปเลยนะพี่
พี่ก็เป็นยอด
อย่าไปเลยนะพี่ขุนวิชัย
ทหาร พี่ยอมตายได้ทุกด้านโดยไม่มีการเสียหาย อันเรื่องของพี่มันมีมูล ต้องกราบทูลให้ท่านรู้ คืนเก็บความจริงนิ่งอยู่ จะกลับเป็นผู้เสียหาย
พระจอมเจ้ากล่าวร้าย
พี่ไปให้ได้เลย ปล่อยพี่เลยนะ ไป
ว่าพี่ชายเป็นกบฏ กฎหมายข้าก็ปรากฏชีวิตพี่หมดความหมาย
คืนขึ้น
อย่าไปเลยนะพี่ขุนวิชัย
เฝ้า กันคราวนี้
มาปล่อยพี่ไง
พี่
ฉันไม่ให้พี่ไป
ต้องเป็นผี
พี่ไปได้
กันแน่ๆพี่ถูกกล่าวร้ายไว้หลายแง่ เรื่องนี้มันแก้ไม่หายถึงพี่ขึ้นเฝ้า
พี่ขุนวิชัย
คราวนี้
ไป
น้องเชื่อ ว่าพี่ไปตาย
อย่าไปเลยนะพี่ขุนวิชัย
ตายไปตายเถอะไป
พี่ขุนวิชัยรอฉันด้วย
ไม่ใช่กรรมการ
พระจักรพงศ์ ทรงอำนาจ ประมุขแห่งชาติชั้นนำ ช่วยถิ่นไทย อุปถัมภ์ ด้วยหลักธรรมโดยแท้ ให้ความสุข คลายเศร้า ให้กับชาวประชา ทุกอย่างกระทำ นำพา ด้วยเมตตา เพื่อแผ่ มีทศพิธ ราชธรรม อยู่ประจำในฤทัย เฝ้า อมอุ้มคุ้มภัย ไม่ให้คนไทยยอมแพ้ เคยทำศึก นครธม ยังคืนคม เป็นทุกข์
พระมัธยเย็นดีกว่าเพคะ
เคยก่อสงคราม รามรุก วันหนึ่งต้อง บุก ไปแก้ ต้องรับผิดชอบ กอบ กู้เมื่อถูกศัตรู รังแก
ทำพระทัยเย็นๆก่อนก็ได้นะเพคะ
วิไลรักพี่คิดแล้วยังกุ้มใจไม่หาย
ฉันองค์หญิง วิไลลักษณ์ เป็นเอกอัครมเหสี เป็นผู้ทำหน้าที่ ของสตรี โดยแท้ อยากทำให้หญิง ยิ่งฮิต ได้มีสิทธิ์ เทียมชาย ไม่ว่าบุรุษ ทำอะไร ก็ทำได้ ไม่แพ้
ดีแล้วเมียพี่
อดีตหลัง ฟังปลูก เคยเลี้ยงลูก ไกวแปล ทำงานบ้านทั้งแพ้ ทุกอย่างประเด ให้แม่ สมัยใหม่ แม่บ้าน ได้เป็นทหาร ตำรวจ ต่อไปผู้หญิง จะยิ่งยวด ยิ่งจะอวดดีแน่ เลิกเป็นสาวน้อย อ้อยอิง เลิกเป็นหญิง อ่อนแอ
พี่ไลรัก เหตุการณ์ที่ผ่านมา พี่คิดและพี่ยังกุ้มใจไม่หาย ครั้งทำศึกกับชาวนครธม พี่ไม่นึกเลยว่า พี่ต้องเสียทหารฝีมือดีนั่นก็คือไอ้ขุนพิชัยไปในกลางสนามรบ พี่ไม่นึกเลยว่าคนใหญ่ขุนพิชัยนะจะมีใจเอ็นเอียงให้กับชาวศัตรูได้
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันว่าเจ้าพี่นะทำพระทัยเย็นๆก่อน คุณพี่ชัยนะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าพี่คิดก็ได้นะเพคะ หรือไม่คุณพี่ชัยอาจจะตายกลางสนามรบแล้วก็ได้นะเพคะเจ้าพี่
เป็นต้องเห็นคนตายต้องเห็นศพ พี่เชื่อว่าคนใหญ่ขุนพิชัยนะมันยังไม่ตายแต่ที่มันไม่กลับมาน่ะเพราะมันรัก
ก็แล้วแต่ต้องเข้าให้ได้เลยใช่
แผ่นดินนั้นมากกว่าแผ่นดินเรายังไง
เฮ้ย
อย่าให้พี่เจอไอ้ขุนพิชัยนะ
ไป
ยังไงเนี่ยแกเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งรั้นอย่าไปล่อสักความเลย โอ้โห
นี่พี่ขุนพิชัย
อะไร
แกฟังคำฉันไว้เลยนะ ถ้าวันหลังมีเรื่องอะไรแล้วก็ แกอย่ามาง้อไอ้สมชายกันแล้วกัน
ยังไง
ทำไม
กลับบ้าน
ไม่กลับ ยังไงก็แล้วแต่ต้องเข้าไว้ให้ได้เลย
ก็ได้ ถ้าแกอยากจะตายเข้าไปเลยแต่ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่ามาให้ฉันในบัญชาช่วยเหลือแล้วกัน
คิดแล้วกุ้มใจไม่หาย อย่าให้พี่เจอนะคนใหญ่ขุนพิชัย
ทำพระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ
ลูกพ่อ เป็นไรไหมลูก จะเป็นตาย อย่างไร เราก็ยอม คุณพี่ชัย มันพร้อม ขอยอมตาย
ขุนพิชัยนะไอ้ขุนพิชัย
และน้อมเข้า หมอบครานด้วยทันใด ขอก้มกราบ ทรงชัย องค์ราชา
เจ้าพี่
ขอเดชะพระยาค่ะ ตอนนี้กระหม่อมชั้นขุนพิชัย ได้มาหมอบเฝ้า ใต้มยกคนบาทแล้วพระยาค่ะ
ไอ้ขุนพิชัย
ท่านขุนพิชัย
ไอ้บัดซบ
เจ้าพี่